พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยวันนี้นะครับตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาไปจนถึง สิบสองนาฬิกาวันพรุ่งนี้ที่ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน่านอุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครพนม ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสระบุรีและกาญจนบุรี ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงา กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ สำหรับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนซึ่งมีอยู่ สิบเอ็ด จังหวัดประกอบด้วยจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมมหาสารคามขอนแก่นและชัยภูมิศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็ได้ออกประกาศฉบับที่หนึ่งเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากและจะมีผลกระทบถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมไปจนถึงวันที่ สาม กันยายนศกนี้ครับ